สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่ติดตามช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้เสริมทรัพย์ จะมาแชร์เทคนิคการทำความสะอาด แจกัน ซึ่งเป็นคราบที่ติดยึดแน่น ด้วย น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ ผงชูรส2อย่างบวกกัน ซึ่งเป็นคราบแจกันที่ติดและยึดแน่น ด้วยเราซื้อแจกันมาราคาแพงๆแล้วก็มีคราบน้ำ หรือว่าตะไคร่น้ำที่จับ เนี่ยแจกันข้างหลังผมเนี่ยครับ เป็นคราบน้ำที่ จับยึดแน่นมานานนะครับ เรียกว่ายึดแน่นทำความสะอาดยาก ผม ทดลองใช้ ผงชูรสกับน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ2อย่างเนี่ย แล้วก็ เอามาทา สัก5 นาที แล้วเราก็ล้างออก เราจะเกิดความเงางามเหมือนอย่างเราซื้อแจกันใหม่ซึ่ง ท่านผู้ชมและ FC ที่ ซื้อแจกันมา ก็ รู้สึกว่ามันเอามาตั้งไว้แล้วมันก็เก่า มันไม่ใช่เก่าแบบธรรมชาติมันเก่าแบบมีคราบตะไคร่น้ำยึดจน มองไม่เห็นลายแจกัน เดี๋ยวเราไปดูคราบแจกันที่เราจะทำความสะอาดกัน ว่ามัน น่าเกลียดขนาดไหน ครับ ซึ่งแจกันที่เราซื้อมาสวยๆมันก็เลยดูหม่นหมอง เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เราก็จะไปทำความสะอาด แจกัน เรียกว่า ทำยังไง ผสมยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกเคล็ดลับ ซึ่ง มันเป็น วิธีที่เสริมทรัพย์ ใช้ทำมาหลายเที่ยวแล้วครับ มันได้ผลดีมากก็วันนี้จะมาแชร์ความรู้เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นแจกันไหมครับ ซึ่งมันจะเป็นคราบน้ำหรือตะไคร่น้ำที่จับ ยึดแน่นมากเลยครับเนี่ยครับ เนี่ยเอามือถูยังไงก็ไม่ออกนี่ครับ เนี่ยทำยังไงก็ไม่ออกครับเนี่ยคราบน้ำที่ ยึดหนามากเลย เนี่ยทำให้แจกัน ที่เราซื้อมาประดับร้าน ทำให้มันหม่นหมอง นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปว่ามัน น่าเกลียดขนาดไหนครับ ซึ่งของสวยๆงามๆมันน่าจะดูดีขนาด ดูดีกว่านี้ครับ เนี่ยครับก็เป็นแจกันที่ซื้อมา จากประเทศจีน ก็หลายสิบปีแล้วครับ ก็รู้สึกว่ามัน มีคราบน้ำ ซึ่งแจกัน6ลูกอยู่หน้าร้านเนี่ยเป็นไม้เป็นแจกันที่ประดับ ร้านอยู่ครับแล้วก็มีคราบน้ำเกาะยึดแน่นมากเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะ ผสม น้ำยา ล้างห้องน้ำแล้วก็ ผงชูรส ด้วยกันแล้วก็จะมาถูให้ท่านได้ชมว่ามันออกจริงไหม นี่ครับตอนนี้เราถ่าย ให้ท่านผู้ชม หรือ FC ที่ เกิดปัญหาคล้ายๆเหมือนกับ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ว่ามันเกิดปัญหา เหมือนกันก็จะได้ไปแก้ปัญหา นี่ครับ ก็เรียกว่า ทำยังไงก็ไม่ออกครับเนี่ย เดี๋ยวเรามากำจัดกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกลูกหนึ่งโอ้โหมัน น่าเกลียดมากเลยครับเนี่ย ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะทำให้คราบเนี้ยมันหลุด นี่ครับถูไปถูไปมันยังไงก็ไม่ออกครับเนี่ยครับ ยังไงก็ไม่ออกเป็นคราบยึดแน่นเลย เดี๋ยวเราจะเอา ของสองสิ่ง ก็คือ ทั้งสองอย่าง เอามา ผสมน้ำ นิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ผสม แล้วก็มาทำความสะอาดกันว่ามันออกจริงไหม นี่ครับ ซึ่งเป็นแจกันที่ เสริมทรัพย์ ซื้อมาประดับร้านเรียกว่า มันก็ค่อนข้างว่าจะมีราคาสูงพอสมควร ก็อยากจะทำความสะอาดให้มันเงางามเผื่อลูกค้า แวะมาเที่ยวชม ก็จะได้เห็นความเงางามเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับนี่ครับ น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็ผงชูรสเดี๋ยวเราไปชมวิธีการผสมแล้วก็มาทาด้วยกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นน้ำเปล่า ก็ใส่ประมาณสัก นี่ครับ ประมาณ100 ซีซี ใส่น้ำเปล่าไป100 ซีซีครับ แล้วก็ ตามด้วยผงชูรสนี่ครับ ผงชูรสเนี่ยผมใส่กล่องไว้ก็เขียนชื่อ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าอันนี้เป็นผงชูรสครับ นี่ครับ ผงชูรสใส่ไปเลยครับ2 ช้อน หรือ2 ช้อนครึ่งก็ได้ครับ นี่ครับ ผงชูรส2 ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ ใส่ไปเลยครับ100 ซีซี ก็บีบไปเลยครับประมาณการนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำความสะอาด แจกัน หรือคราบที่ติดยึดแน่น เครื่อง ทองเหลืองก็ได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเรากะประมาณว่า100 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเราไปถูกันเลยครับ ไปถูแจกันกัน ว่า ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมมาแล้วครับนี่เราก็มีฟองน้ำนี่ครับ เนี่ยมีฟองน้ำเราใช้ด้านฟองน้ำเนี่ยถู เราไม่ต้องไปใช้ด้านที่มันสากนี่ครับ ก็คือ เราจุ่มฟองน้ำเนี่ยเราก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ละลาย เดี๋ยวเราละลาย เจ้าผงชูรสก่อนครับผงชูรสเนี่ยมันละลายยาก ถ้าให้ดีเราก็ วิธีการก็คือ ให้ละลายผงชูรสในน้ำเปล่าก่อน แล้วก็ใส่น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำทีหลัง ก็จะละลายได้รวดเร็วกว่า นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าคราบน้ำตรงไหนไปชมกันเลยครับ ตรงนี้ครับนี่แจกัน ที่เห็นคราบหนาๆนี่เลยครับนี่เราก็ถูเลยครับ นี่ครับหายไปเลยไหมครับ นี่ครับ นี่มันหายไปเลยครับคราบน้ำ หายไปแวบเลยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ มันทำความสะอาดได้จริงครับนี่ครับ ท่านผู้ชมหรือ FC ที่ติดตามช่องนะ ลองไปทำดูครับ นี้เรามาแบ่งปัน มาแชร์ เทคนิควิธีทำความสะอาดห้องน้ำหรือว่าวิธี ทำความสะอาด แจกันสวยๆให้เงางามกลับใหม่เหมือนเดิม นี่ครับ เราถูไปเลยครับ นี่เรากลับมาดูอีกรอบครับ เดี๋ยว นี่ครับ คราบไคลหาย นี่ ถูไปเลยครับ หายในวิบตาเลยครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ดูเหมือนเราซื้อแจกันใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยว จะถ่ายให้ท่านได้ชม ชัดๆเลยครับ ตอนนี้แจกันก็จะดูเหมือนใหม่ ตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวให้ท่านได้ชม ว่าที่เราทำความสะอาดด้วย น้ำยา ล้างห้องน้ำกับผงชูรสนี่ครับ ให้ท่านได้ชม แจกัน6ลูกที่สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ได้ทำความสะอาดเมื่อตะกี้ที่มีคราบเยอะๆนะครับ นี่ครับ ก็ดูเหมือน เราซื้อแจกันใหม่เลยครับ ก็เกิดความเงางามขึ้นมา ใหม่ได้ถ้าตรงไหนถ้ามันยังไม่ออกหรืออะไรก็ ให้เราใช้ น้ำยา ทาเพิ่มอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ทำความสะอาดล้าง แล้วเราก็ ทาผิวพอทำความสะอาดแห้ง เราก็มาเคลือบผิวด้วย น้ำมันงาก็ได้ครับ ก็จะเกิดความเงางามเหมือนดังใหม่ นี่ครับ ก็ เสริมทรัพย์ก็ ฝาก ช่องหรือฝาก ช่องสวนเกษตรเสริมทรัพย์ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ เจอกันก็จะใหม่ เหมือนอย่างเดิม สวัสดีครับ